อย่าได้คิดว่าความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เลวร้าย มันคือส่วนหนึ่งของชีวิต จงดีใจที่เคยร้องไห้ และหัวเราะเมื่อถึงเวลา สามารถที่จะหัวเราะได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ก้าวผ่านอุปสรรค ก้าวผ่านความพ่ายแพ้ และตระหนักอยู่เสมอ ว่าเราผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้มาได้ด้วยหัวใจของเรา มันเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะนั่นคือชัยชนะ สวัสดีหนีฮาว สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกนะคะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่อีพาก Channel ค่ะ EP นี้มี 5 เทคนิคเรียนออนไลน์ให้สำเร็จ มีความสนุกและมีประสิทธิภาพมาฝากทุกๆท่าน สำหรับคุณน้องๆหนูๆในช่วงเรียนออนไลน์ด้วย รวมไปถึงหลายๆท่านที่เรียนออนไลน์ ไม่ว่าจะเรียนภาษา เรียนทักษะชีวิต เรียนทำอาหาร เรียนกระบวนการคิดต่างๆ อีพาก Channel ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ส่งตรงไปให้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้อยู่ไกล ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ 5 เทคนิคนั้นเริ่มต้นจาก 1 หาแรงบันดาลใจในการเรียน หาแบบไหนหาง่ายๆ ก่อนเริ่มที่จะเรียน ควรหาแรงบันดาลใจให้ตนเอง โดยเริ่มจากการหาสิ่งที่ตัวเองชอบ ตั้งเป้าหมายให้ชีวิต เมื่อเราเจอสิ่งที่ตัวเองสนใจที่จะทำให้ทำ แล้วมันจะสำเร็จ และจะทำให้เราไม่รู้สึกเบื่อกับสิ่งที่เรากำลังจะเรียนกับสิ่งที่เรากำลังศึกษา หรือสามารถที่จะพูดคุยกับติวเตอร์ที่มาแนะแนว หรือมาสอนให้เราเพื่อให้เราเกิดแรงบันดาลใจมากขึ้นในการที่จะเรียนนะคะ นี่คือข้อแรก หาแรงบันดาลใจในการเรียน ข้อที่2 เรียนให้ต่อเนื่องในทุกๆวิชา การเรียนอย่างต่อเนื่องและครบทุกวิชา จะช่วยให้น้องๆนักเรียนเก็บเกี่ยวข้อมูลได้อย่างครบถ้วน และสามารถทำความเข้าใจได้เป็นอย่างดี การขาดเรียนบ่อยๆ อาจทำให้เกิดความไม่เข้าใจ ไม่สามารถปะติดปะต่อเนื้อหาที่ครูสอนได้ สุดท้าย น้องๆจะเกิดความรู้สึกเบื่อและทิ้งการเรียนออนไลน์ไปในที่สุด อย่างใดก็ดี น้องๆไม่ควรเรียนจนหักโหมเกินไปนะคะ ควรที่จะแบ่งเวลาเรียนและเวลาพักผ่อนให้พอเหมาะ ก็คือเรียนตามที่ โรงเรียนตั้ง แผนการเรียนไว้ เพื่อไม่ให้สมองล้า จนรับข้อมูลไม่ไหว ข้อที่ 3 ทบทวนบทเรียนไม่ว่าจะเรียนในห้องเรียนหรือว่าเรียนออนไลน์น้องๆควรจะทบทวนบทเรียนในแต่ละวิชาบ่อยๆ ข้อที่ 4 สร้างบรรยากาศการเรียน บรรยากาศการเรียนที่จะช่วยให้น้องๆมีสมาธิจดจ่อกับเนื้อหาเรียนมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือสงบไม่เสียงดัง จริงไหมคะ <laughs> ไม่ควรเปิดเพลงนะคะ หรือว่าถ้าเปิดก็ควรเปิดเบาๆ และไม่ควรทำอย่างอื่นควบคู่กับการเรียน โดยเฉพาะ การเล่นโทรศัพท์มือถือ การเข้าโซเชียลมีเดีย ขณะที่กำลังเรียนทำให้เราขาดสมาธิ ข้อสุดท้าย มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอน การเรียนออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จ น้องๆควรมีปฏิสัมพันธ์กับคุณครู ในแต่ละภาควิชา เช่นการพูดคุยทักทาย การตอบในสิ่งที่ไม่เข้าใจหรือการตอบคำถามของครูเป็นต้นนะคะ ซึ่งการเรียนออนไลน์ของโครงการ ต่างๆ หรือการเรียนในช่วงเวลานี้ของน้องๆทั่วไทยเลย เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะทำให้น้องๆได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนและครูในระยะไกลที่ไม่ได้เจอหน้า ไม่ได้เรียนในห้องเรียน ไม่ได้เจอหน้าแต่ เจอหน้าผ่านโซเชียลมีเดีย ขอให้คุณตั้งใจและสื่อใจปฏิสัมพันธ์กับผู้สอน กับเพื่อนๆ มีสมาธิจดจ่อ ไม่จับโทรศัพท์ ไม่คุยแชท ไม่เล่นเกม ฟังเพลงได้เบาๆคลอเพื่อให้มีสมาธิ สร้างบรรยากาศในการเรียนให้สงบ ใจจดใจจ่อเรียนในทุกๆวิชาต่อเนื่องเพื่อความเข้าใจ และมีการทบทวนบทเรียนตลอด ในทุกๆวันหลังการเรียนก็ดี ไม่ได้ลืมหาแรงบันดาลใจให้ตัวเก่าเพื่อ เราจะได้มีความสุขสนุกกับการเรียนนะคะ และนี่คือ 5 เทคนิคเรียนออนไลน์ให้สำเร็จสนุกและมีประสิทธิภาพ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง หาแรงบันดาลใจในการเรียน 2. เรียนให้ต่อเนื่องทุกวิชา 3. ทบทวนบทเรียน 4. สร้างบรรยากาศการเรียน 5. มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอน ด้วยรักและห่วงใย เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง Channel อีพากย์โตย ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านในทุกๆเวลา เจอกัน EP หน้า สำหรับ EP นี้ สวัสดีเจ้าค่ะ